งจากที่เกิดเหตุการณ์มีคนร้ายที่จับตัวประกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะก็ทางฝั่งของรัฐมนตรีมหาดไทยบังกลาเทศค่ะออกมาแถลงการว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะไม่น่าจะใช่ฝีมือของกลุ่ม ไอเอส ค่ะแต่จะเป็นฝีมือของสมาชิกกลุ่มจาเมตุนมูจาฮิดีนของบังกลาเทศกลุ่มนี้เป็นกลุ่มติดอาวุธท้องถิ่นที่เคยถูกทางการคว่ำบาตรมานานแล้วกว่า 10 ปีค่ะแล้วก็บอกว่าบุคคลเหล่านี้ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอเอส ด้วยทางฝั่งรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนบังกลาเทศนะคะนายชาอิดูเราะมานค่ะก็บอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนว่ามีความเกี่ยวโยงใดๆกับกลุ่ม ไอเอส หรือไม่แล้วก็กลุ่มอัลกออิดะห์ด้วยนะคะซึ่งดูจากสถานการณ์แล้วผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่มีการศึกษามาจากครอบครัวที่มีฐานะดีร่ำรวยแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมค่ะ การเปิดเผยที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชาอิดูโอ๊กออกมาระบุนะคะว่าผู้ก่อเหตุทั้งหมดเป็นชาวบังกลาเทศ 5 คน แล้วจำนวนนี้ก็มีรายชื่อว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ทางการกำลังต้องการตัวแล้วก็พยายามจะจับกลุ่มตัวมานานหลายครั้งแล้วค่ะ
ครับก่อนหน้านี้นะฮะทาง ไอเอส เนี่ยออกมาอ้างความรับผิดชอบหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็เผยแพร่ครับเป็นภาพของกลุ่มคนที่กำลังโจมตีตัวของร้านอาหารดังกล่าวโดยทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพถ่ายอยู่ด้านหลังของธง ไอเอส สีดำซึ่งการอ้างความรับผิดชอบในครั้งนี้ก็มีนักวิเคราะห์ครับเข้ามาคาดการณ์บอกว่าถ้าสมมุติว่ากลุ่ม ไอเอส เป็นคนก่อเหตุจริงๆแปลว่าตอนนี้ การก่อเหตุของ ไอเอส กำลังเปลี่ยนวิธีการไปฮะนอกจากที่จะพุ่งเป้าไปที่คนในภูมิภาคแล้วตอนนี้ ไอเอส เริ่มจะเปลี่ยนมาพุ่งเป้าหาคนที่เป็นชาวต่างชาติมากขึ้นนะครับโดยมีผู้หญิงรายหนึ่งครับเขาออกมาให้ข่าวบอกว่า กลุ่มผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้ได้ปล่อยตัวลูกชายของเธอลูกสะใภ้แล้วก็หลานสาวของเธอซึ่งทั้งหมดเป็นคนบังคลาเทศออกจากร้านอาหารนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบุกเข้าไปได้ไม่นานครับส่วนผู้จัดการร้านนะครับนายซูมอนเรซาบอกว่าขนาดนั้น เป็นเวลาประมาณสัก 3 ทุ่มเขาทำงานอยู่ที่ชั้น 2 ของร้านปรากฏว่ามีชาย2คนครับถือปืนเข้ามาแล้วกราดยิงที่บริเวณด้านล่างของร้านจากนั้นก็มีชายอีก5คนเดินเข้ามาในร้านต่อมีคนหนึ่งครับพกมีดดาบมาด้วยเขาก็เลยตัดสินใจกระโดดหนีมาทางหน้าต่างจากหลังคาของตึกนะครับเขาบอกว่าโดยส่วนตัวของเขาไม่เคยคิดว่าการก่อการร้ายแบบนี้จะเกิดขึ้นในบังคลาเทศ
ค่ะ
และไม่คิดด้วยว่าจะเกิดขึ้นกับร้านของเขาผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับบอกว่าความวุ่นวายด้านการเมืองในบังคลาเทศนั้นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้มีกลุ่มคนไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลและมีความคิดแบบสุดโต่งเข้ามาก่อเหตุในครั้งนี้ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลบังคลาเทศเองก็ไม่เคยตอบรับข้อเรียกร้องจากฝ่ายค้านครับที่ให้มีการหารือกันเพื่อต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายโดยให้เหตุผลกันว่าทางรัฐบาลเองสามารถที่จะคุมเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ